แล้วก็ไปจ่ายของพี่แพรวแล้วพี่แพรวก็งง
แลกของกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
ขายอะไรดีที่สุดวันนี้
อืม
หนังยางได้ขายไหม
ขาย ขายอันนี้ดีสุด
เหลือกี่อันดูสิ
เฮ้ยไม่ใช่ขายแคทูดีสุดแคทูขายหมดแล้ว
แคทูขายหมดแล้ว ขายราคาเท่าไหร่แคทู
ราคาสิบบาท
อ๋อ เดี๋ยวเราไปรับมาขายอีก โอเคไหม
ที่ไหน
ที่ร้านที่เราไปซื้อไง
งั้นซื้อเป็นยี่สิบอันได้ไหมยี่สิบแผง
อือหือ ได้เงินกี่บาท เอาเงินมานับสิ
โอเคค่ะ
มากันเรามานับเงินกัน โอ้โห มีแบงค์สีแดงด้วย
แดงแดง หนึ่งร้อย
เอานั่งลงนะคะ นั่งนับ
หนึ่งร้อยยี่สิบหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยหกสิบ อันนี้ มารีให้มา จากการซื้ออันนี้
อ๋อแถมซื้อหนังยางรัดผมมาทำอะไรเนี่ย
ซื้อให้แม่
ซื้อทำไมเหรอ เราจะได้ขายได้
เอานับเหรียญสิหนึ่งร้อยหกสิบแล้วได้อะไรอีก
หนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็
โอ้โห เหรียญเยอะจัง
หนึ่งร้อยหกสิบ แม่
อืม
นี่คือเหรียญอะไรนะ
ไหน
มารีให้มา
อะใครจ่ายอ่ะ
มารี มารีจ่ายอ่ะ
เป็นเหรียญห้าสิบตังค์ต้องไปใช้ในห้าง มีคนจ่ายเหรียญห้าสิบตังค์ด้วยเหรอ
เออมารีแอบพ่อ มารีมารีจะซื้อไอ้นี่ชุงั้นชุดีขายให้ห้าบาทก็ได้มารีไม่มีเงิน
อ่าฮะ
มารีก็จ่ายอันนี้มา
จ่ายเหรียญห้าสิบตังค์พร้อม โอเคไม่เป็นไร
มาให้ย่าซื้อของเลย
ลดแลกแจกแถมได้
มาให้มาให้ย่าซื้อของเลยย่าใช้ได้หมดอะตังค์
ยางรัดผมอันละห้าบาท
ร้อยหกสิบแล้วก็ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ ร้อยหก ร้อยหกสิบสองร้อยหกสิบสาม ร้อยหก
เรื่อง
สิบสี่ร้อยหกสิบห้าร้อยหกสิบหกร้อยหกสิบเจ็ดร้อยหกสิบแปด
ไม่เป็นจังหวัดที่อะไรเขา
ร้อยหกยี่สิบแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปด
ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็ ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วก็ ร้อยเจ็ดสิบเก้า ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบเอ็ดร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบสามร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดสิบห้า
อือฮึ
มันขายได้มั่งไอ้โชคดีใครซื้อ
โอ้ขายได้ร้อยกว่าเลยเนี่ย
ร้อยแปดสิบหกร้อยแปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบแปดร้อยแปดสิบเก้าร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเอ็ด ร้อยเก้าสิบสองร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ ร้อยเก้าสิบสี่ร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบหกร้อยเก้าสิบเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งสองร้อย
อือฮึ
สองร้อยหนึ่งสองร้อยสองสองร้อยสาม สองร้อยสี่สองร้อยห้าสองร้อยหกสองร้อยเจ็ดสองร้อยแปด สองร้อยเก้า สองร้อยสิบสองร้อยสิบเอ็ดสองร้อยสิบสองสองร้อยสิบสาม มีสองร้อยสิบสามบาท
โอ้โห
แป๊บมันมีอีก แม่มีอีก
ยังมีอีกเหรอ
สองร้อยเท่าไหร่อะตอนเนี้ย
สองร้อยสิบสามบาท เหรียญมันจากไหนแงะกระปุกออกมาหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะมันคอน อุ้ยในกระปุกมีเงินแบบนี้ด้วย ยา
เหรียญยี่สิบห้าตังค์รวมกันหนึ่งเหรียญรวมกันสี่เหรียญเป็นหนึ่งบาทใช่ไหม
มารีบอก อุ้ย
ได้มาเยอะเลยเหรอเหรียญเนี้ย
อ้าวก็ในกระปุกออมสิน
อยากซื้อหมูอะเหรียญเนี้ย
อันนี้ก็นับใช่ไหม
ได้ไปซื้อหมูได้
ร้อยเท่าไหร่ละ
ลืมไปละ
แม่เหรอ
เออร้อยสิบสามใช่ไหม
อืม ร้อยยี่สิบสามแล้วก็
ร้อยสิบสามหรือร้อยยี่สิบสามจำไม่ได้ละ
ร้อยยี่สิบสามครับ
ใส่ไปทีละสิบ
ร้อยยี่สิบสามแล้วก็
ใส่ไปสิบบาทเป็นร้อยสามสิบสาม
ใส่ไปอีกสิบบาท
ใส่ อีกสิบบาทเป็นร้อยสี่สิบสาม
แล้วใส่ไปอีกสิบบาท
เป็นร้อยห้าสิบสาม
ใส่ไปอีกสิบบาท
ร้อยหกสิบสาม
ร้อยหกสิบสามแล้วก็ ร้อยหกสิบสี่ ฮะ
ถูกแล้ว
เป๊ปสองร้อยไม่ใช่เหรอ
เออสองร้อยหกสิบสี่เออ
สองร้อยหกสิบสี่แล้วก็
สองร้อยสิบสาม
สองร้อยหกสิบสี่แล้วก็สองร้อยหกสิบห้าสองร้อยหกสิบหกสองร้อยหกสิบเจ็ดสองร้อยหกสิบแปดสองร้อยหกสิบเก้า หกสิบเก้าแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดสองร้อยเจ็ดสิบสองสองร้อยเจ็ดสิบสามสองร้อยเจ็ดสิบสี่ สองร้อยเจ็ดสิบห้าสองร้อยเจ็ดหกสองร้อยเจ็ดเจ็ดสองร้อยเจ็ดแปด
สองร้อย
เจ็ดสิบแปด
โอ้โหพรุ่งนี้ไปขายใหม่ พรุ่งนี้เอาอะไรไปขายนำเสนอซิลิปโอ่ง
ลิปโอ่ง
พรุ่งนี้ขายขวดละยี่สิบนะอันเนี้ย
ลิปโอ่งแล้วก็
หรือสิบห้าบาทก็พอขายให้เพื่อน
ยี่สิบ
ขายได้กี่อันรีบมันวันเนี้ย
ขายจนเหลือสองอันอะ
โอ้
เอาเพิ่มเอาเพิ่มมา ลิปมันอ่ะ
มันหมดแล้วไม่มีเพิ่ม
อันเนี้ย
อันนี้ก็หมดแล้วหมดแล้วหมดเลย
อ้าวขายได้แค่อย่างเดียว
เราขายขาดทุนนะเพราะว่าของในบ้านที่เรามาขายแล้วมันเหลือไง
เออมันเราไม่ได้กำไรนะ
เออเราไม่ได้กำไรแต่กำไรคือโชคดีไงเราขายถูกถ้าไปซื้อข้างนอกไม่ได้ราคานี้
เออ โชคดีบอกถ้าซื้อที่อื่นไม่ได้ราคานี้นะ
เอาเก็บเก็บให้เรียบร้อย เก็บเงินใส่กระเป๋า
อยากไปขายที่ตลาดมั่ง
โอ้โห
เปิดเพลงลำไง
ขาย
แอะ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 
เหรอ
เก็บเงินใส่กระปุกไว้อ่ะแล้วก็พรุ่งนี้ก็อย่าเอาไปรวมเอาใส่ไป
อันนี้
ถ้าไม่มีเสียค่าที่ป้าให้ย่าจะพาไปขายวะ
แม่ อันนี้ไม่คนจอง
ใครจองอ่ะ
ร้อยแปดเด็กร้อยแปดจอง
อ๋อเด็กซอยแปดจองแล้วเอาใส่ถุงไว้เลยเอาถุงมาใส่ ถุงที่ย่ามาใส่
ไม่เป็นไร
อ๋อ
อ๋อมีจองด้วย
โอ้
เขายังไม่มีเงินเหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมาจ่ายพรุ่งนี้
เอาแล้วทำไมไม่ให้เอาเขาเอาของไว้ก่อนอ่ะ
อ้าวเผื่อเขาลืมไง
ไม่ได้ไม่ได้เป็นพ่อค้าจะเออเอาของให้ไปไม่ได้จะเอาตังค์มาก่อนแหละ
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม ให้ไปก่อนก็ได้
อ่ะให้แม่
ไม่รู้เรื่อง
ไปเอาถุงมาใส่ของให้เขาสิ ซื้อใจกันไง
แถมของด้วย
แถมอ๋อแถมใจดีแถมเพราะเขาจองอย่าแถมเยอะแถมนิดๆหน่อยๆพอ
หนึ่ง สี่ ห้าหก วิแป๊บกล้องแพ็กกล้อง
ไม่อดตายแล้วหลานกู
แพ็คกล่องอะไรเอาถุงมาใส่ถุงใส่ใส่ถุงใส่แกงย่า
อันนี้ไงลูกอ่ะ
อุ้ยถูกใส่เกมมันจะไม่เป็นหนู
ไม่ ไม่มันเป็นถุงใส
ได้นะลูกเนี่ยถุงหิ้วนี่เอาไหม
ไม่ใช่ถุงหิ้วแม่ถุงนั้นน่ะจะได้เห็นว่าเพื่อนเอาไว้อะ
เอาไว้เออถุงนี้
ถุงใสไง
ถุงนี้ไหม
เออ
พรุ่งนี้ค่อยเอาไป
แย่แถใช่ถุงหิ้ว
ให้
แล้วก็เอาสติกเกอร์ติด
เอาไหม
เอาสติกเกอร์ไว้ในนี้
สติกเกอร์แปะปากถุงไงกันของออกอ่ะ ไม่ใช่พับพับถุงแล้วก็สติกเกอร์ติด
เออไม่อดตายแล้วเว้ยหลานหากินเก่งแล้วเว้ย อืมเดี๋ยวไปออกขายตลาดนัดกันได้แล้ว
อยากกินขนม
แต่ปลอกขายให้ใครได้หรอก
เออขายได้
แต่ปลอกขายเหมือนกัน
เอาสติกเกอร์แปะเลยเนี่ย
ไอ้ด้วยไอ้ไอ้ไอ้
กันค่ะ
ไอ้ดำตัวเล็กนั่นก็มาซื้อใช่ไหมไอ้ดำตัวเล็กๆซื้อป่ะ
ซื้อมาหลายคนอยู่มีคนสั่ง
ใครอ่ะ
ใช่มันซื้ออะไรแล้วบ้านนั้น
อ่ะอ่ะมา
โมเหรอ
แปะเทปค่ะ เอาเทปแปะปิดก่อนซิมาตรงนี้จะแปะให้ จับมาจับ อ้าวไม่โดนอีก
หกไม่มามาแต่ศูนย์เก้า
เออ ตอนนี้ศูนย์เก้าศูนย์เก้าซื้อหกศูนย์หกออกเก้าศูนย์
ไหนพับยัง
ครับแล้ว
อยากหกศูนย์หกแล้วหกมันไม่มาอยู่แล้วปีนี้
อืม
ได้แล้วครับ
ก็พลาดแต่ว่ามาเก้าศูนย์
โอเคบ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
ยังจะไปซื้อ